สวัสดีครับพบกับYONJUNG channel นะครับ วันนี้มาซื้อของอ่าไปทำ โรงจอดรถนะครับ จะซื้อรถใหม่คันหนึ่ง อ่าเป็นรถของ ผู้ไก่จะซื้อรถนะครับ อันนี้เราไปซื้อที่จะทำโรงจอดรถนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเราไปซื้ออะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับนี่ซื้อนี้นี่เป็นหลังคามันนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
About eight months I bought one
ซื้ออันนี้ อันนี้ฝาผนังมัน
I bought just a two seventy-five, but right now four hundred bucks.
อันนี้เราทำฝาผนัง ฝาผนัง แล้วก็ อันนี้เป็นหลังคานะครับ
Yeah.
ขึ้นหลังคาด้วย แล้วก็มีน็อตมีอะไรเลย ดูนะครับ ดู ดูเดี๋ยวให้ดูบิลนะครับ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ค่าซื้อตรงนี้
It's uh, no,
นั่นแหละ นั่นเป็นช่างของผมนะครับ ช่างประจำ เป็นคนลาวนะครับน่ะ ช่างนิดครับ ช่างนิด ดูช่างนิดกำลังเช็คของอยู่ครับ นี่นี่เช็คของที่อเมริกานี่ของแพงมาก ทั้งหมดนี่เกือบแสนนะครับเนี่ย นี่หลังคา เสาแล้วก็ ฝาผนัง นี่ยังไม่หมดนะครับ ต้องมีปูนอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูที่บ้านอีก อันนี้เป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะไอ้
อ่า the
โซลาร์เซลล์
solar cell.
ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ซื้ออีกตัวหนึ่งครับ นี่หกสิบสามหกสิบแปดพันแปดนะครับ อันนี้นี่ช่างนิดนะครับ
อืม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 
นี่เราดูเรากำลังเช็คของว่าหมดไปเท่าไหร่แล้ว
หมดไปหลายหมื่น หมดไปหลายหมื่น
เกือบแสนละเกือบแสนอะ
เออหลายเกือบแสนนะบ้านเราอะ
เนาะ
เยอะ
อันนี้ครับ อันนี้เป็นหลังคา ให้ดูเมื่อกี้ครับ นี่ครับขนมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเอาใส่นี่ล้อเข็น นี่ครับรถเข็นของช่างนะครับ อันนี้รถคันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่เข็นธรรมดามันต้องมีป้ายทะเบียนด้วยนะครับ ล้อพ่วงต้องมีป้ายทะเบียนที่อเมริกานี่ไม่เหมือนบ้านเรา นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขนของก่อนนะครับ นี่ครับ ขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ
ดีนะมันทำให้อย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
จะต้องเอากลับบ้าน เออ ล้อพ่วงต้องมีทะเบียนนะครับที่นี่ นี่รถช่างครับ อุปกรณ์การช่างอยู่ข้างในหมด
ไม่มีไม่ได้เมืองนอกอะ
ดูนะครับ นี่
ไม่มีก็ตายเลย ตำรวจเอาเลย
ทั้งหมดเดี๋ยวผมให้ดูบิลนะครับ อยู่ที่เอ่อ เดี๋ยวขึ้นรถกันดูบิลว่าหมดเท่าไหร่นะครับ
อ่าไม่
เดี๋ยวดูบิลก่อน
ดู ดูตกใจเลย
ดูแล้วตกใจเลยแค่นี้เองนะเกือบแสนแล้วเนี่ย
ของเมืองนอกอ่ะ ดูห้องโต๊ะเลย
ทำไมไม่ใช่ว่าซื้อรถแล้วได้รถ มาเฉยๆไม่มีที่จอดก็ไม่ได้อีกใช่ไหม
อือฮึ
กุ๊กไก่จะต้องร้องอู้หูเลยแหละ
อือฮึ ต้องร้องเลย
แค่ไอ้เทซีเมนต์ก็หมดไปสองพันกว่าแล้ว
อ่าฮะ
อันนั้นก็เกือบแสนเหมือนกัน หมดไปเกือบสองแสนแล้วเนี่ยลงรถอันแหละรวมรวมแล้วก็สองแสนอ่ะ
Yeah.
ผมว่านะ
Yeah.
อ่ามาดูบิลกันครับหมดเท่าไหร่ดูดิ นี่นี่จำนวนบิลมัน สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ครับ
บ้านเราถูกจะตาย
อันนี้ยังไม่จบนะเนี่ย สองพันหกนี่ยังไม่จบต้องเหลืออีกสัก สี่ร้อยนั่นแหละจะพอมันประมาณสามสามพันอ่ะ
บ้านเราถูกจะตาย
สามพันก็ประมาณหนึ่งแสนบาทเอ้ย ใช่ใช่หนึ่งแสนบาทค่าอุปกรณ์นะครับ นี่ยังไม่รวมค่าช่างนะครับ
ในค่าของ
อืมนี่เฉพาะค่าของเฉยๆอ๋อเอาชัดๆเอาชัดๆเอาจะได้ดูกันชัดๆ เห็นไหมซูมมาใกล้ๆเอา สองพันหกร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวไปซื้อของต่ออีกครับ ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับนี่
กำลังจะเอาของลง
กำลังจะเอาของลงเดี๋ยวผมให้ดูที่ซีเมนต์ที่ผมเทเมื่อวานนะครับอันนี้มาฝั่งนี้ก่อน ว่าโอ้มันตรงนี้มันย้อนแสงมาทางฝั่งนี้
ย้อนแสงข้างนี้สิ
ดูนะรถปูนเอามาลงเท่าไหร่ผมจะให้ทาย อันนี้ครับอันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว นี่ลานตรงนี้แหละครับนี่แค่เนี้ย หนาสามนิ้ว
สองพัน สองพันสี่
หนา หนาสามนิ้วอันนี้
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสองพันห้า
เฉพาะค่า เออ เฉพาะค่าปูน เจ็ดร้อย ตีไปแปดร้อยแปดร้อยเหรียญอ่ะ
ค่าแรง
แปดร้อยเหรียญแล้วค่าแรงอีก พันแปด มันเอากันขนาดนี้เลยเหรอมึงเอารวยเลยเหรอ ค่าแรงพันแปดเป็นเท่าไหร่วะ สองพันหกใช่ไหม
จริงๆเออจริงๆแปดร้อยก็เหลือตายเนี่ยค่าแรง
เหลือตายแล้วอ่า ให้ผมทำไหมเนี่ยนะห้าร้อย <laughs> แค่เกียร์เกียร์เฉยๆน่ะ
แปดร้อยก็เหลือตายแล้ว
เหลือตาแล้วไอ้หามันเอาหาอะไรแพงมากมาย หมดไปสองพันหกครับครับปูนกับ คนมาเทเนี่ย
ก็ฝรั่งไง
เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ หกหมื่น สามหก สามหกสิบแปด เจ็ดเป็นแปดเก้าหมื่นอ่ะดูดิแค่นี้ได้แค่นี้เก้าหมื่นอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหม อันนี้ค่าอุปกรณ์ของเรา
เนี่ยขนาดนี้แค่ยังสองพันกว่าเอง
อันนี้สองพันกว่า สองพันหกเหมือนกันเท่าเท่ากับปูนพอดีอ่ะ
เยอะนะ
สองพันหกกับสองพันหกเป็นห้าพันสอง ห้าพันสอง
ไม่ได้ตัวค่าแรงอีก
สามห้าสิบห้าแสนห้า แสนห้าแสนหกละตรงเนี้ยสองอย่างเนี่ยค่าอุปกรณ์ ยังไม่รวมค่าแรงช่างนะครับ ปูนนี่เสร็จไปแล้ว โอเคครับผมขนของลงก่อนนะครับ หลังจากเอาของลงเรียบร้อยนะครับเราก็ ทำการติดตั้งอ่าแผง
อุ้ย
แสงรถโซลาร์เซลล์แตกมั้ง
แตกแล้ว น็อต
ตกเลยเห็นพอดีเลยอ่ะ
น็อต น็อตหล่น น็อตหล่น หล่นลงน็อตอยู่นั่นพี่
ตกลงไปแป๊บนะ ฮะ
น็อตมันหล่นลง
แผงโซลาร์เซลล์ครับผม ใส่หลอดไฟด้วย ผมว่าใส่อันนั้นหน่อย ใส่น็อตสองข้างหน่อย นี่แนวมีเพื่อนมาเยี่ยมด้วยสามคนสามตัว มีไก่มาเยี่ยมเยียนทักทายกันหน่อยดิ น้องไก่ ทักทายกับหม้อต้มไหม อ่า
มาเยี่ยมอยากให้ต้มมา
เนี่ยมันไม่กลัวคนเลยตัวนี้มาใกล้ผมมากตัวเนี้ย อะไร ครับตอนนี้ ที่จอดรถก็เสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูโฉมหน้าการ ที่จอดรถของ Honda Pilot นะครับ สวยไหม โอ้อันนี้ตั้งรวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดพัน เหรียญสหรัฐนะครับ ก็ประมาณ สองแสนบาทแค่นี้เองนะครับกับพื้นปูน ครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคันใหม่มาไปไว้ใน ข้างในโน่นนะครับ ที่โรงจอดรถตรงนี้จะเป็นรถคันใหม่นะครับ วันจันทร์นี้เขาจะเอารถคันใหม่มาส่งแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นที่จอดรถก็ ไม่แคบเท่าไหร่นะครับพอดี แต่ไว้ของอะไรไม่ได้หรอกครับ โอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราโครงการหน้าเราจะ ต่อหลังคาไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ต่อให้มันเป็นที่ว่างตรงนี้ให้ตรงที่ผมใหม่นั่นแหละให้มันมาตรงนี้แล้วก็เราก็จะทำ อ่าครัวไทยนะครับเอาเตาแก๊สมาวางตรงนี้ มาทำข้างนอกบ้านนะครับ อันนี้ผมก็จะปูพื้นครับนี่ซื้อแล้วมาปูแบบนี้ครับนี่อันนี้ปูได้ ไม่กี่แผ่นเองยังไม่มีเวลาปูนะครับ นี่ ปูพื้น ทรายซื้อทรายซื้อเป็นกระสอบมาแล้วแผ่นนี้ต้องเพิ่มแผ่นอีกประมาณสามสิบแผ่นนะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะปูตรงนี้ให้มันเต็ม ถ้าเต็มก็สามารถจอดรถเอ่อคันเล็กๆได้อีกคันหนึ่งครับตรงนี้ ครับสำหรับเอ่อ ที่จอดรถนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหม ตรงนี้ครับตรงนี้อ่า เสร็จเรียบร้อย รถก็เอาคันใหญ่มาจอดนะครับ คันเล็กหรือคันใหม่ในจอดข้างในบ้านนะครับ ตอนนี้ ไอ้มันยังไม่เสร็จดีครับผมกำลังจะไปซื้อ อ่าของมาเพิ่มเติมนะครับผมกำลังปูกระเบื้องตรงนี้ ปูบล็อกนะครับซื้อบล็อกมาปูตรงนี้เหลืออีกข้างนอกอีกนิดหน่อยนะครับแผ่นเล็กๆเนี่ย แผ่นใหญ่เสร็จแล้วแล้วก็แผ่นเล็กนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมไปซื้ออะไรมาบ้างนะ ครับนี่ก็เป็นไอ้ แต่แต่แต่ในรถคันใหม่นะครับ เป็น ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี อะไรเอ่ยเนี่ยตรงนี้ ซี อาร์ วี Hybrid ครับผม นะครับ ซึ่งใช้น้ำมันครึ่งหนึ่งไฟฟ้าครึ่งหนึ่งนะครับมันจะชาร์จของมันตัวเอง เอ่อชาร์จตัวเองนะครับ นี่เอามาจอดข้างในนี้ เดี๋ยวรถคันใหญ่ไปซื้อครับ ครับตอนนี้ผมมาที่ ห้างโลนะครับผมจะมาซื้อทรายแล้วก็บล็อกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะซื้อที่ไหนอยู่ข้างในเนี่ยผมให้ดูครับ ทางโน้นเลยครับเนี่ย อันนี้ห้างโลนะครับ อันนี้เป็นที่ขายดอกไม้ให้ดู ขายดอกไม้ต้นไม้ต่างๆนะครับ ที่เขามาดูกัน เรามาดูไอ้ที่ขายดอกไม้ก่อนนะครับนี่มีปุ๋ยมีอะไรพร้อมเลยนะครับ มีหม้อใส่ นี่ น่าจะเอาคันนี้นะ คันนี้ใส่ของหนักได้หน่อย ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า ทรายกับบล็อกอยู่ตรงไหน เอาทางนี้ออกทางโน้นนะครับ ข้างในนี่เป็นที่ อ่า ขายบล็อกขายทราย ขายต้นไม้นะครับนี่มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับต้นดอกไม้ คนที่รักดอกไม้ก็จะมาซื้อดอกไม้กันไปปลูกที่บ้านนะครับ หมดหน้าหนาวแล้วเข้าหน้าร้อนก็ โอ้ตรงนั้นเยอะ เอาทางนี้ดีกว่า โอ้บล็อกนี้เยอะเยอะ นี่เป็นดอกไม้ต่างๆที่เขาขายนะครับ ต้นหนึ่งก็โอ้โหต้นนี้ ต้นนี้เจ็ดดอลลาร์แปดดอลลาร์นะครับ สองร้อยกว่าบาท ก็ซื้อต้นไม้ซื้อดอกไม้ไป ไปนะครับผู้หญิงซื้อดอกไม้ไป ต้นดอกไม้นี่เหมือนต้นต้นอะไรต้นสะระแหน่วะไม่ใช่ มีต้นขายหมดนะครับมีต้นสะระแหน่ต้นกุหลาบ อันนี้เป็น ว่านหางจระเข้ครับ ว่านหางจระเข้นี่ก็ สองร้อยกว่าบาทนะครับกระถางหนึ่ง ก็ตกแปดเก้าดอลลาร์ เอาละครับนี่ไปชมดูดอกไม้กันก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าทรายแล้วก็บล็อกนะครับ นี่อันนี้เป็นดอกกุหลาบ นี่ นี่ราคาดอกกุหลาบนะครับ กระถางหนึ่งก็ยี่สิบสองดอลลาร์ ยี่สิบสองบาทสาม สามสองหก กระถางละเจ็ดร้อยบาทกระถางละเจ็ดร้อยบาทนี่ปุ๋ยนะครับที่ใส่ นี่ต้นอะไรผมก็จำไม่ได้ นี่ ละลานตาโอ้ใบกุศลก็มีครับเนี่ย ต้นกุศล อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ ไปไปไปเราไม่มีเวลามากเราไปซื้อ ทรายกับบล็อกของเราดีกว่า ต้นไม้นี่ต้องเป็นเรื่องของผู้หญิง นะครับ นี่ครับทราย ทรายถุงละ เก้าสิบบาทนะครับ นี่เอาเอาอย่างถูกนี่เอาอย่างหยาบเนี่ยนี่เป็นอย่างหยาบ สี่สามบาท สามดอลลาร์เก้าสิบแปดนะครับ ก็ตกสี่ดอลลาร์ สามสี่สองร้อยยี่สิบครับถุงนึง เป็นหินเป็นอะไรก็มีนะครับนี่หิน โอ้หินนี่เท่าไหร่เลยสิบสองบาทแต่แพงเหมือนกันนะหินนี่ เป็นทรายนะครับครับตอนนี้ทรายเราได้เรียบร้อยนะครับนี่ สิบถุงครับ เดี๋ยวเราไปเอา บล็อกต่อ ไปดูบล็อกกัน นี่ บล็อกมาอยู่ทางนี้นะครับ ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ อย่างใหญ่อย่างเล็ก ที่ใหญ่แล้วใช้ไปแล้ว มันจะซื้ออย่างเล็กนี่ขาดไปสิบ สิบแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาบล็อกก่อนนะครับ บล็อกก็ได้เรียบร้อยนะครับ สิบแผ่น เดี๋ยวไปดูแผ่นเล็กๆอีก นี่แผ่นเท่าไหร่ห้าบาท อยากได้แผ่นเล็กๆ ครับ ตอนนี้ก็ซื้อของมาที่รถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอของขึ้นรถก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับทราย เดี๋ยวเราจะต้องเอาใส่กล่องตรงนี้ นี่คือทรายนะครับ เดี๋ยวต้องแกะปูก่อน นี่ซื้อมาได้เรียบร้อยนะครับ ทั้งแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ หลังจากซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอา ทรายเอาบล็อกลงเรียบร้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาปูตรงนี้ ต่อตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง เส้นเล็กๆรอบในตรงนี้ ให้มันเสร็จไปเลยเสร็จตรงนี้ก็เสร็จเลยครับ แล้วก็หาบล็อกเล็กๆมาใส่ตรงนี้มั่งที่มันไม่พอหรืออาจจะเอาปูนมาอัดก็ได้ ครับตอนนี้เราก็ จะไปทำการติดตั้ง ป้ายรถใหม่นะครับยังไม่ได้ติดเลย ซี อาร์ วี Hybrid นะครับตรงนี้ ยังไม่ได้ปิดป้าย เดี๋ยวหาป้ายกัน ป้ายอยู่ไหนเอ่ย
ป้ายอยู่นี่เอง นี่ครับป้าย
เราจะมาติดตรงนี้นะครับ ครับหลังจากซื้อของมาเรียบร้อยแล้วผมจะปรับที่นะครับ นี่ผมจะใส่ตรงนี้ นะครับ หลุมหน่อยๆ ก็จะเอาทรายลง ทรายลงแล้วก็ ปูพื้นไปเลยครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับYONJUNG channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนนั้นรอติดตามชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย